ช่วยล้วงเลือก
Mhm.
เก่งมาก
So.
เออเก่ง เออใส่ไม้เสียบจิ้ม วิ่งเป็น10 นาทีแล้วนะคะนี่นะไม่หยุดสักทีเนี่ย ไม่รู้คึกอะไร
หนูทำอีก
เดี๋ยวข้างหลังถอดกระดุมก่อนถอดเองอะถอดเองอะถอดเอง โอ้ย ทำอะไรกัน
เล่นค่ะ
ตื่นมาแล้ว
ค่ะ
มาเซน่าออกมาลูก สวัสดีค่ะหรือยังตื่นเช้ามานะสวัสดีค่ะ <laughs> คนนั้นปีนลงมาจากที่นอน
Erstmal rumsitzen. โอเค
อะไรคะ
น้องอยากนั่งเฉยๆก่อนค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยกิน
โอเค เกือบหมดหรือยังของหนูน่ะ
นมมันสีนี้แล้วค่ะ
อือฮึแช่ไว้นานมันก็เปลี่ยนสีแหละ
ซีเรียส
หนูจะกินซีเรียส
คนประเทศไหนกินซีเรียส
ซีเรียลหรือซีเรียลพูดใหม่ดู
ซีเรียส
โอเคเก่งมาก ซีเรียสหมดหรือยังไหนกินเร็วๆไม่หมดกินหันมากินให้หมดก่อนเนี่ยหันกลับมากินเร็วๆเร็วๆเร็วๆพี่แกมจะกินแล้วเด้อโอ้พี่แกมจะกินแล้วเด้อ
ไม่หมด
แกมจะกินแล้วเด้อ สนใจไหมเฮ้ มาทานมื้อเที่ยงกันค่ะ
Mhm.
อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
<laughs> วันนี้ป๊าป๊าทำมื้อเที่ยงให้เด็กๆค่ะแม่เดินไปเดินมาทั้งวันเลยค่ะนี่ค่ะข้างหลังยังไม่เรียบร้อยเลยค่ะอันนี้คือภาค2ต่อจากเมื่อวานค่ะ <laughs> เดี๋ยวต้องลงไปเอาผ้าข้างล่างอีก คนนั้นล่ะคะ คนนี้อร่อยไหมคะ
Mhm.
โอ้โห กินอะไรเนี่ยกินไปกี่ชิ้น น้องกินไปกี่ชิ้นคะ
กี่ชิ้น
กินกี่ชิ้น <laughs> ไม่เข้าใจ กินไปกี่อันแล้ว ไม่รู้ เอาอีกโอ้โห
Willst du noch eine?
ดูท่าจะเอาอีกค่ะ
Soll ich dir noch eine geben?
จะเอาอีกค่ะ
Ich will selber holen.
โอ้
Okay, dann hol sie mal selber.
เอาจานมาใกล้ๆมีการหนูจะตักเองวะดิเอาจานมาสิ ไป นั่นอะ โอ้โห วันนี้ใครแต่งตัวให้หนูคะ
ดู
ร้อนเหรอลูกวันนี้ใครแต่งตัวให้หนูคะ
ใครใส่ชุดไทยเซรีน่าคะ พี่เอ็ม
พี่แก้มค่ะ
พี่แก้ม
พี่แก้มแต่งตัวให้น้องค่ะเมื่อเช้านี่ สวยไหมวันนี้สวยไหมไหนดูสิ น้องเลือกชุดเองส่วนพี่แก้มใส่ให้ ใช่ไหม
หนู
น้องช่วยน้องเลือก
Mhm.
เก่งมาก
น้องบอกว่าอยากเหมือนตัวการ์ตูนเจลก็เลยให้ใส่
เขาดูหนังสือการ์ตูนค่ะแล้วก็เป็นแบบการ์ตูนโมเดลลิ่งของเด็กอะ <laughs> แล้วก็อยากใส่ชุดเหมือนการ์ตูน <laughs> พี่แกงก็เลยพาไปรื้อเสื้อผ้าในตู้อะ
Papa.
So.
เออใส่ไม้เสียบจิ้มเลยใส่ตะเกียบ
Ich will auch. เรานะคะ
อยากทำเหมือนน้องอีกแหละ
Mhm.
กินได้แล้ว นี่แหละค่ะมันเป็นคล้ายๆเกี๊ยวของเราเนาะแต่มันเป็นของที่นี่ข้างในก็จะเป็นผักเป็น มีเนื้อหมูมีไก่มีชีสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Mhm. Gut.
เขาเรียกอะไรนะแก้มบอกพี่ๆสิ
Maultaschen ค่ะ
Maultaschen เหมือนเกี๊ยวไทยเลยค่ะแต่ว่าจะห่อใหญ่ข้างในเป็น ผักเป็นชีสเป็นอะไรแล้วแต่ว่าจะใส่อะไรเข้าไปข้างในอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆก็ชอบกินง่ายด้วยอ้อก็ชอบกินค่ะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่หิวก็เลยไม่กินให้เด็กๆกินไปก่อนนี่ค่ะดู ไหนดูซิให้พี่ๆดูซิข้างในมันเป็นแบบนี้ค่ะมีหมูมีผักนี่ค่ะ ประมาณนี้ เอาละค่ะ Guten Appetit
Danke.
<laughs> แม่ก็จะลงไปข้างล่างแล้วเด้อ
ค่ะ
แม่จะไปข้างล่างแล้วเด้อผ้ายังไม่เสร็จเลยเด้อ
อันนี้
ให้ เก็บเหรียญค่ะเหรียญที่เก็บไว้ในถ้วยแหละเอามาให้หยอดกระปุกคนละถ้วยกับพี่แก้ม อันนี้เป็น เงิน
Bis 1
เวลาแม่ไปซื้อของอย่างเงี้ยค่ะแล้วมีเงินเหรียญมาแม่ก็จะ
11
ใส่ถ้วยไว้เต็มถ้วยแล้วก็เลยมาคัดให้เฉพาะเหรียญ1กับเหรียญ2ยูโรค่ะ1ยูโรกับ2ยูโร
11
เอาไปแบ่งให้
3, 10,
ถึงปีก็ค่อยทุบเต็มแล้วค่อยทุบเนาะ
11, 10,
นับด้วยเหรอนั่นน่ะได้เท่าไหร่คะ
11, 10,
เอฟซีน
เอฟเซน
3, 10,
ได้เซน
เอาช็อกโกแลต
เอฟโอ้ยหนักหรือยังของแก้มหยอดหรือยังคะ
หยดแล้วค่ะ เอาจานไว้ตรงนั้น
เอาไปเก็บด้วยเอาถ้วยไปเก็บให้เอาน้องไปเก็บเองถ้วยเดี๋ยวมามีอันนี้ไปเก็บให้ แม่ไปเก็บให้นะคะ
ค่ะ
น้องเอาถ้วยไปเก็บเองนะคะ
ค่ะ
เอาไปเก็บไว้ที่ล้าง อยู่ตรงไหน ไปล้าง นี่เอาไว้ล้างตรงนี้ลูก
แล้วเอาช็อกโกแลตนะคะ
เอาวางไว้ในซิงค์นั่นแหละเดี๋ยวแม่เอาไปใส่ ที่ล้างเอง นี่วางไว้เนี่ย มา
ดู ทำให
นี่เอาไว้นี่เดี๋ยวแม่จะเก็บล้างเองมาขอบคุณค่ะ
้
เก่งมากแกมทำอะไร
เอาช็อกโกแลตค่ะ
เอาแบ่งให้น้องด้วยคนละชิ้น
ไม่
เอาอัน
กินแล้ว
อะไรคะ
หนูเอาไม่กินแล้ว
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ เอาไหน
เอาไม่กินแล้ว
Advent Calendar
แกะหรือยังวันนี้
น้องยังหนูก็
งั้นไปแกะ
น่าจะ หนู
ไปดูซิว่าแกะหรือยังของน้องหนูจะแกะ เฮ้ย ไหนดูแกะหรือยัง วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่17ไหนดูซิ
17อยู่นี่13ยังไม่เปิดค่ะ
ไหนดูนี่13แกะแล้ว แกะหรือยัง นี่วันนี้วันที่17ว้าย วันนี้วันที่17คนน้องแก้มแกะหรือยัง
ยังไม่แกะค่ะ เดี๋ยว
โอ
ค่อยกิน
้ อุ้ยไหนดูซิข้างในมันเป็นอะไร ฮะไหนดูซิโอ้โหโอ้โห ว้ายช็อกโกแลต
เอ๊ะ
อร่อยไหม ใส่ไปหมดเลยละคำเดียวเหรอฮะเอา เศษพลาสติกทิ้งแล้ว ทิ้งขยะไหนทิ้งขยะตรงไหน ไหนดูซิหมดหรือยัง <laughs> เต็มเลยนี่ <laughs> ไหนดูซิเคี้ยวหรือว่าอมไว้นั่นน่ะ
โอม
ไหนดูอ้าปากดู โอ้โหหวานไหม หวานไหมคะอร่อยไหม <laughs> นอน มาเปลี่ยนชุดนอนนะคะอันนั้นมาแปรงฟันนะคะ โอ้ย
ไม่ฟังก็
อ่ะเดี๋ยวค่อยแปรงฟันเนาะอุ้ยโยโยโยถอดเสื้อค่ะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยโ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 ย
อุ้ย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  อุ้ย
ว้ายพุงพุงพุงมาถอดกางเกงก่อน โอ้ย ถอดกางเกงก่อน
ถอดกางเกงแหละ
ค่ะ เดี๋ยวแพมเพิร์สน่ะ เช็ดก้นด้วย มาไม่โป๊นะ เอ้ย โอ้ย เดี๋ยว ค่อยอาบน้ำตอนเช้านะเก๋ เอาถอดเสื้อค่ะ
หนูทำอีก
เดี๋ยวข้างหลังถอดกระดุมก่อนเนี่ยนะโอ้ย กว่าจะเสร็จเด็มายกแขนเอาถอดเองเอาถอดเองเอาถอดเอง
หนูทำ
โอ้ย ฮึบ โอ้โหเอาดึงแขนเสื้อ อึ๊บอุ้ยทำไมเก่งจังเลยเนี่ยรอยเกาพุงเนี่ย ใส่ชุดไหน
ใส่
อุ้ย
ใส่
ใส่อันนี้เหรอคะโอเคค่ะ
โอเค
ส่วนตรงนี้ค่ะทุกคนแม่เอามาใส่ไว้ให้แค่ 3-4 ชุดค่ะเพราะว่า เอามาใส่ไว้แค่เฉพาะที่แม่จะให้ใส่ถ้าเอามาไว้หมดเลยตรงนี้ค่ะ เลือกแล้วก็ลื้อแล้วก็เลือกแล้วก็ลื้อไม่ได้ใส่สักทีค่ะนี่คือวิธีการใหม่ของแม่ <laughs> เอามาไว้แค่ 3-4 ตัวแค่นี้ค่ะ เวลาเขาเลือกเขาก็เห็นแค่นี้เขาก็หยิบขึ้นมาใส่แล้วแม่ก็ค่อยเอาอันใหม่มาไว้เรื่อยๆเรื่อยๆค่ะถ้าเอามาไว้ทั้งหมดเหมือนเดิมนะกว่าจะได้ใส่ชุดแต่ละวันโอ้โห ใช้เวลานานค่ะ เอาขามาค่ะคุณ คุณคะคุณ
อะไร
<laughs> คุณคะคุณทำไมเอาขามา
Was macht der Fuß?
อะไรคะ
Was macht der Fuß? Keine Ahnung.
พูดไทยพูดไทยแม่ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> ป้าหัวเราะ
Oh.
ช่าง ตากล้องหัวเราะค่ะทุกคนแม่บอกแม่ฟังไม่รู้เลย
Oh. Schön, schön.
โอ้โหสวยจังเลยอุ่นๆนะ ตอนกลางคืนจะได้อุ่นๆนะคะ
Was macht der dauernd?
ไหนดู อุ้ยนิ้วคนนะ อ่ะปิดตุ้มกระดุมกระดุมกระดุม มาทีนี้ก็ไปแปรงฟันค่ะ ใครจะไปแปรงฟันคะใครจะไปแปรงฟันคะ
Nu.
ไปแปรงฟัน ไปแปรงฟัน
Fertig?
เซเนพุเซนบอกป๊าป๊าเซเนพุเซน
Party. Zähne putzen.
นี่ค่ะเสื้อผ้าเซรีน่าแม่ใช้วิธีใหม่ <laughs> เอามาใส่ไว้ในตู้นี้ค่ะนี่ พับไว้ให้ อันนี้คือเสื้อผ้าที่ปกติแม่จะใส่ไว้ในลิ้นชักนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เอามาซ่อนไว้ในนี้ก่อนค่ะทั้งชุดนอนทั้งเสื้อผ้าใส่ประจำ มาเก็บมาแล้วคนมาแล้วเอามาเก็บไปก่อนก็ให้เหลือแค่นี้ค่ะ ส่วนถุงเท้ากับเลกกิ้งนี่ลอยมาลื้อถุงเท้า ส่วนถุงเท้ากับเลกกิ้งก็ใส่ไว้ที่เดิมจ้าเอ๋ ใส่ไว้ที่เดิมค่ะอันนี้ไม่ได้แยกออก อันนี้ชุดนอนก็เอาออกมาไว้แค่ไม่กี่ชุดค่ะเหมือนเดิม นั่นแหละก็ไอที่เหลือก็ใส่ไว้ตรงนู้นก่อนค่ะ นี่ก็มีชุดนอนใช่ไหม เสร็จแล้วก็จะเป็นพวกกางเกงขายาวเลกกิ้งบางส่วนไอ้พวกนี้ไม่เป็นไรค่ะ ใส่ตัวไหนก็ได้แต่เสื้อน่ะเพราะว่าชอบเลือกแต่ที่มันเป็นแขนสั้นใส่ไงคะอันนี้ก็จะเป็นเสื้อแขนยาวของเขา เดี๋ยวมามัดผมก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันเลอะเทอะหมดนะ
ค่ะ
แต่ตอนจะนอนค่อยแกะยางมัดผมออกนะคะ
ค่ะ
โอเค หุย อ่ะถือ
ค่ะหนู
แก้มเดี๋ยวจะได้ไปเปลี่ยนชุดนอนไปลูกไป จะได้แปรงฟันเดี๋ยวจะได้เข้านอนแล้วโอ๊ย ยาสีฟันจะหมดแล้วเดี๋ยว
หนูไม่มียาสีฟันแล้วค่ะ
ยาสีฟันหนูอยู่ในกล่องมันเด้ อันใหม่นั่นน่ะ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรออันใหม่อ่ะเหรอไปดูดีๆ อ่ะ แล้วแม่ไปซื้อให้ใหม่ถ้าหมดแล้วนะ
ซื้อแบบที่หนูมีบ้านโอมาค่ะ
อ่ะฮะไหนดู โอ้โหแปรงแรงๆ โอ้โห แปรงเหมือนในรูปนี้ แปรงให้เสร็จนะคะ แล้วแม่ไปดูพี่แก้มก่อนนะ เดี๋ยวค่อยล้างแปรงให้ ทั่วแปรงให้สะอาดก่อนลูกตรงนี้ด้วยเนี่ย นี่ ตรงนี้ด้วยค่ะนี่แบบนี้ด้วย
เหมือนแบบนี้
ค่ะเหมือนแบบนั้นค่ะ โอ้โห เก่งมากเลย อุ๊ย เยี่ยมมากอ่ะบ้วนปากลงก่อนแปรงอีกแปรงอีกก่อนอย่าเพิ่งล้างนะคะ ตรงนี้ด้วยสิเนี่ย ข้างในข้างใน ข้างในด้วยอ่ะฮะ โอ้ยเก่งจังเลยเว้ย เดี๋ยวพี่แก้มจะได้มาแปรงด้วย น้องแปรงให้เสร็จก่อนนะ เปิดน้ำได้ไหม มาแล้วแม่เปิดให้ ทีนี้ล้างปากด้วยค่ะมาแม่ล้างนี่เวลาล้างแปรงล้างงี้นะ นี่เสร็จแล้ว
แป๊บนึง
นี่ก็ล้างปากด้วยค่ะ
แบบนี้
อือฮึ เบา
มาจากไทยค่ะ
ๆอือฮึ พอแล้วค่ะ
ไม่พอ
ไม่พอเหรอคะเออเอาล้างกับแม่ไปดูพี่แก้มก่อนนะยาสีฟันหนูสรุปหมดจริงๆเหรอ
อือฮึ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่ใช้ของแม่ไปก่อนไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะใช้ไปแล้ว
เสร็จหรือยัง
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดนอนค่ะ
อือฮึ
ไปเร็วเซรีนะ
เดี๋ยวไปเช็ดปากในห้องน้ำ
ไปเช็ดหน้าในห้องน้ำผ้าเช็ดหน้าอยู่ในห้องน้ำ ไปพี่แก้มไปแล้ว อย่าลืมปิดไฟด้วยนะปิดไฟห้องน้ำแม่ด้วย
ใส่
ทำอะไร
เดี๋ยวล้างอีกครั้ง
ใส่เหล็ก
อือฮึ
เออเอาล้างแล้วก็ใส่ดีๆไปเอาอะไรเออปิดไฟมา
ปิดไฟ
รู้ว่าเมื่อเช้าได้อาบไหม เนี่ยงั้นอาบตอนเย็น
อ๋อ โอเค
ใส่ฟันดีๆใส่เหล็กดีๆ แล้วก็อาบน้ำ กะจะตีเนียนน่ะกะจะไม่ใส่ กะจะไม่อาบน้ำน่ะคนน่ะทำเป็นเนียนเดี๋ยวอย่ามาเนียนอย่ามาเนียน แล้วอาบน้ำก่อนค่อยเข้านอน
หนูนึกว่าแม่จ๋ารู้ก็เลยไม่บอกค่ะ
แย่ อะไรคะ หนูตีทำไมล่ะคะ หือ ผ้าเช็ดตัวอยู่นะ ไปทีนี้ก็ไปเตรียมเสื้อผ้ามาอาบน้ำ เอ้ยทำอะไรเนี่ยน่ะ วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยดู จะนอนตอนไหนนี่วิ่งเป็น10 นาทีแล้วนะคะนี่น่ะไม่หยุดสักทีเนี่ย ไม่รู้คึกอะไร
Da ist schon Stadt rechts, da ist nur so zum Spiel.
หยุดก่อนลูกหยุดก่อน stop
Trotzdem mag
วิ่งทำไมคะ ฮะ
Mhm.
มาบอกพี่ๆก่อนหนูจะไปนอนแล้วมะ มาบอกก่อนเร็วๆเร็วๆ
Und der macht
พี่ๆคะหนูจะไปนอนแล้วค่ะบอกเร็ว10 กว่านาทีได้ละหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนพี่ๆคะบอกพี่ๆสิ พี่ๆคะ โอ้ไม่หยุดแล้วเอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้แม่อ้อต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนอย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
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 บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะสวยๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Mhm.
ป๊าป๊าก็จะบอกค่ะ
ฮะ
Tschüss, Sawadee.
โอ้ป๊าป๊าก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายชื่น
Tschüss.
Please subscribe. Thank you. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.